โอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจช่วยกันน้องหน่อยเร็ว ดังอีกดังอีก คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีชาวโคยูฮะจังหวัด Lampang ด้วยครับผมขอเสียงหน่อยแล้ว ไหนวันนี้ใครอยากสนุกบ้างขอดูมือขอดูมือหน่อยฮะขอดูมือหน่อยฮะ อ่ะคนที่คนที่ไม่ยกมือหมายความว่าไงฮะ ไม่อยากสนุกเหรออยากสนุกไหมไหนขอดูมือทุกคนที่อยู่ที่นี่หน่อยเร็ว เยี่ยมมากๆกติกามีง่ายๆก่อนที่จะไปสนุกกับเพลงต่อไปนะฮะเวลาขอมือมือมา เวลาขอเสียงเสียงมา เยี่ยมมากๆฮะ ก่อนจะไปเพลงต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าเพลงนี้ทุกคนรู้จักนะฮะเราจะมาเทสกันสักหน่อยสักนิดหนึ่งส่งไมค์ไปขอให้ร้องตามนะฮะ Loving you too much so much very much right now ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยว รักใคร มากไปมามามากมากมายพร้อมกัน เอายิ่งร้องเสียงดังขอให้ถูกหวยขอให้รวยด้วยมา ไม่อยากให้น้ำตาออก my eye ถ้าพร้อมแล้วไปสนุกกับเพลงนี้ดีกว่าครับ Too much.
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โอ้โห จบมานานจะเคยรักใคร จบมาจากไปฉันแค่ตัว อยู่ตัวคนเดียวเงาแป๊บเดียวก็หลับไป โอ้โห เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งจะเธอดู เอาอยากลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากรรมบอกรักแบบไม่รู้เอา loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากให้น้ำตาออกมา เอาถ้าใครที่นี่ยกสองมือขึ้นขอให้คนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะปรบมือไปพร้อมกัน จบมานานจะเคยรัก ทุกสิ่งสมๆก็ดูสวยแม้เมฆหมอกมัว โอ้โห เอาเบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งจะเธอดู กะลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากรรมบอกรักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว เอารักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากให้น้ำตาออกมา
Yeah.
Too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนอ้าฝั่งไหนอยากได้
ก็เริ่มดูชัด รักแรกก็ดีก็ดีบนน่ารักใช่ไหม
love scene นางเอกเขาหลักบอลผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางรักบางจากออกมาทั้งชีวิตทำไมสุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดนะผิดหวังนั่งกับพระรองโซลองน้องลองน้อยใจใช่ไหมเข็ดแล้วรักสีชมพูไม่
จับครับกูว่า love you too much
Too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอจะไม่ถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลิวเอาถูกใจขอเสียงหน่อยแล้ว มามามากมากมาย but don't you so sick I I hate to lie ไม่อยากให้น้ำตาออกมา ว้าวว้าวว้าว I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย Oh yeah. ขอเสียงให้พี่ๆแดนเซอร์ของผมด้วยนะฮะ เอ่อเวลาของความสุขของเราหมดลงแล้ว ก่อนอื่นนะฮะ อะไร อะไรจ๊ะ อยากให้มาอีกไหม อยากให้มาอีกไหม ถ้าอยากให้มาอย่าลืมไปบอกเจ้าของงานด้วยนะจ๊ะ แต่ก่อนจะบอกเจ้าของงานขอเสียงให้เขาด้วยที่ทำให้เราได้เจอกันครับผมขอเสียงอีกทีหนึ่งแล้ว ดังกว่านี้ดังกว่านี้มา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  ปกติผมไปที่ไหนเนี่ยผมจะต้องร้องเพลงนี้นะฮะแล้วก็จะต้องเต้นให้ทุกคนดูแต่ว่าวันนี้ไม่มีโอกาสได้ร้องให้ทุกคนฟังแล้วก็ไม่ได้ดูท่าเต้นแต่ว่าจะให้ดูท่าเต้นสักหน่อยแล้วกันนะฮะแต่ถ้าเกิดอยากให้มาเนี่ยอย่างที่บอกอย่าลืมไปบอกเจ้าของงานฮะเพราะว่ายังไม่ได้โชว์ของดีเลยวันนี้ขอสักหน่อยหนึ่งแล้วกันรู้สึกว่ามันขัดขัดยังไงไม่รู้ นิดหนึ่งพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วเสียงมาเสียงดังเต้นแรงเสียงเบาเต้นเบาเลยจ้ะ เอาเสียงมา เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ดูเป็นออเดอร์ไปก่อนแล้วกันนะฮะ แต่เชื่อว่าไส้อั่วและหมูยอก็ไม่เท่าแน่ๆนะฮะ เอาเป็นว่า ศิลปินคนต่อไปนะฮะพร้อมไหม สาวทรงเสน่ห์คนนี้ สวยอย่าบอกใครเชียว พร้อมที่จะเจอเขาหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงให้กับขวัญอุสามณีด้วยครับผม